เวลาเดินเวลาเดิน โอ้โหย อือหือ ฮะ อ๋อสองเท่า ก็กดไปก่อนเดี๋ยวแต้มมันก็ขึ้นเอง โอ้โหย ทับเลยโอ๊ตทับเลย ทับเลยโอ้โหไม่ทับอ่ะ ไอ้ยา ยิงเลย โอ้
คนมาไม่ครบ
เหรอ
ใช่ไหมพี่
ไม่ครบเหรอพี่
เออเมื่อกี้ก็คุยกับพี่ต้นอยู่พี่ต้นบอกมาขาด2 คนคนมาไม่ครบ ไม่งั้นทีมมันไม่แหวกกันมากเลยทีมมันต้องแบบช่วยกันลงเล่นเห็นปะล่ะ
เรียบร้อย ติดฝน จริงติดจริงวันนี้
ที่แน่ๆมีพี่เอกเนี่ยแหละ
แว้นมาเลยนะอุตส่าห์ไปลุยน้ำท่วมแถวดินแดงมา
โอ้โห
ไม่ซอยมันเป็นซอยที่ท่วมประจำอยู่แล้วไง
ไอ้ยาเสียดาย
ต้องแวะไปเอาเสื้อก่อนแวะไปเอาเสื้อ
ประจำอยู่แล้ว
โหลุยไปจากตลิ่งชันแล้วก็ลุยฝนมา
ตายแล้วมันเนี่ย
แม่งเหนื่อยเหนื่อยคุมคันเร่งกับเบรกแค่นั้นเลยไม่มีอะไร ต้องมาระวังคนอื่นอีกถนนก็ลื่น
เออ
มันก็ปกติไม่ก็ถามว่ายางที่ใช้ดีไหมก็ดีมันรีดน้ำดีก็ไม่ได้กังวลอะไรขนาดนั้นแต่บางจุดแม่งต้องระวัง
อืม
ขอไปใกล้โอ๊ต
เออ
แต่ถ้าพลาดก็โดนน้องบล็อก
เออโหเจ้าเมื่อกี้น้องเบย์บอกนี่คอนเทนต์เลย
ดี <laughs> ดีเลย ดีแล้วให้โอ๊ตมันต้องรู้จักเข้าไปใกล้บ้างไม่ใช่ว่าเคาะอยู่ นั่นแหละดีแล้วมันทำดีแล้วเมื่อกี้ บอกมันดีแล้วมันที่ดีนี่มันไม่ต้องไปหลบอ่ะเพราะว่าจังหวะแรกไอ้เกมแรกบอกมันหลบพี่ต้นเนี่ยบอกเกมเลยบอกมันไม่ต้องไปหลบอ่ะขึ้นไปเถอะ หลบไปแล้วตัวไม่มี balance โอ้โห คะแนน
เอ้ย ไอ้ลุงว่ะเฮ้ยลุง นี่มันตัวทำสกอร์ว่ะ
อ่า เอาถูกป่ะพี่ กดแล้วไม่กดแล้วไม่ขึ้น นี่วิ่ง
อืม
เฮ้ย บุรพา
ไม่คิดว่าจะเลิกแล้วกลับมาทันเนี่ย
โอ้ใครจะคิดสภาพแถวนั้นอย่างนั้นน่ะ
เลยไม่ได้ลงชื่ออะไรไว้เลย
โอ้โห
ช่วย โอ้ยไอ้โอ๊ตเอ้ย ตั้งจอโอ๊ตแม่งตั้งขาโคตรชิดเลย
เมื่อกี้น่าฆ่าโอมากเลยว่ะ
ถ้าเป็นพื้นแห้งพี่ก๊อฟไปแล้วไง
เออใช่ลืมพื้นเปียก
พื้นมันชื้นอยู่ไอ้พื้นมันลื่นไม่มันยืนแล้วมันบีบขาเข้าหากันอะ
เออเออใช่ไหม
ankle break เลยนะเว้ย
ใช่ไหม
ใช่
เออเหี้ย
ถ้า
เมื่อกี้โคตรน่าข้ามเลยนะ <laughs> เอาคืนนู่น เมื่อกี้กูลองแล้วขนาดแค่คอทีเดียวอึด
อย่างกูอาทิตย์ที่แล้วอะลงลื่นปั๊บยืนพื้นมาแล้วลงไปนอน
อืม
ไอโฟนใหม่มานะ เปิดราคา
ใจเย็นเห็นราคาแล้วพักก่อน
แต่ระบบมันดีแหละต้องซื้อมาถ่ายวิดีโอได้อะ
เฮ้ยหูสวย
แต่ ถึงจะอยากได้แค่ไหนแต่ตังค์มีหรือเปล่า
ใช่ไหม
ก็14 Pro Max มันเกือบ 70,000 อ่ะ
อือหือเกือบเจ็ดเลยเหรอ
1K นะถ้านับ1 ถ้า 1K อ่ะ ถ้าจะใช้ถ่ายวิดีโอก็ต้องซื้อจุเยอะๆอ่ะ
อืม
ก็ซื้อทั้งทีก็ต้องเอาให้คุ้ม เมื่อคืนยังคุยกับพี่ใน Discord เขานั่งดูแบบดูงานเปิดตัวอยู่เห็นการสั่นแม่งดีมาก
จดจ่อยิง โหเจ้าแห่งการ rebound ด็อกเตอร์ปิก และก็จบสกอร์ เออ
ตัวนั้นพี่ตัวมากูก็ปล่อย ขยับตัวอะไรไม่ได้ลื่นเดี๋ยวลงไปนอน
เออ ไอพี่ปิกแม่ง เอา
เอา ยากไป
มันรอให้ตัวมันลงก่อนแล้วค่อยปล่อยบอลนะ
มัน
เวลามันค้างมัน
balance มันไม่มีตั้งแต่แรกมันไม่ตัวพอมันลอยไปตัวมันยังไม่หันมาตรงห่วงเลยมันเลยมันต้องมาปล่อยไอโอ๊ตมันต้องมาปล่อยบอลตอนตัวจะตกแล้วไง
เออใช่ไหม อืม
สังเกตดิ
ใช่ไหม
มึงสังเกตดิเวลาคนหมุนตัวจริงอ่ะพอตัวเขาถึงจุดตรงที่มันลอยอยู่แล้วหันหน้ามาหาห่วงแล้วเขาถึงปล่อยกันแต่โอ๊ตไม่ใช่ตัวมันยังมาไม่ถึง
อืม
มันเลยยากไงพอมันแรงมันก็เลยกลายเป็น
balance ไม่ค่อยมี
balance
ต้องฝึก balance หน่อยนึง
balance ไม่เท่าไหร่มันต้องซ้อมมันต้องปรับท่ายิงบ่อยๆมันไม่ได้สอนกันง่ายๆท่ายิงอ่ะ
อืมถ้ายิงฝึกยากอยู่
จัมยิงบางคนก็จัมไปเลยบางคนก็ต้องมาฝึก
เฮ้ย
3
ของจริงว่ะ วันนี้ไม่เอาเวสบุก
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้
ร่างนี่เขาเอาร่างพีคมาเข้าสิง
อ๋อร่างพีนมา เฮ้ย13-14ว่ะ
เดี๋ยวทำเหมือนตอนอยู่โอเคซีที่มีคนประกบอยู่ยิงใส่หน้าไอ้แล้วลงแรก
สูสี เออเออ
ที่มีไฮไลท์ ร่างกำลังร่างทอง
อ๋อ
เหี้ยยู
แบกเขาให้
โอ้ย ยูโรบาสเกตแม่งโคตรเดือดอะ
ไม่ดู
ดูแต่เจอเห็นแต่ไฮไลท์อะลูก้าแม่งก็เดือดยานิสเงี้ย ลิทัวเนียเซอร์เบียสโลเวเนีย ฝรั่งเศสแม่งแล้วก็กรีซอะแม่งบี้บี้กันมันเลยถ้าเจอกันอะ ตัวท็อป NBA แม่งอยู่
สองสองพี่
สโลเวเนียก็โกลันดากิสเงี้ย
โซ ลาเนียโซโลเวเนียก็ไอ
ลูก้าไง
ลูก้าใช่ไหมครับ
ลูก้าโกลันดากิสแล้วก็น้องชายของดากิสจำชื่อไม่ได้
อืม
ลิทัวเนียก็ไอ เหี้ยจำอะไรวะจำชื่อไม่ได้เป็นเซนเตอร์ใน NBA ตัวหนึ่ง ทีมไหนมี